ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในงานทอดกฐิน นอกจากเป็นบุญกุศลดังได้กล่าวมาในตอนตอนที่แล้ว ก็อยากจะกล่าวเตือน อยากจะกล่าวเตือนสติเตือนใจ ถ้าเตือนสติเตือนใจแล้วทำผิดพลาดไปก็จะขอตำหนิ ก็จะกล่าวเตือนดังนี้ว่าทอดกฐินมีกินเหล้า อย่าไปเข้าสมทบด้วย เงินเราเอาไปช่วยไม่เข้าวัดเต็มศรัทธา ทอดกฐินมีกินเหล้าเกิดเรื่องเศร้ามากนักหนา อุบัติภัยก็ตามมาบรณากันมากมี ทอดกฐินครื้นโครมคราม เรื่องเลวทรามหน้าบัดสียิงฟันกันป่นปี้คนดีๆเขาติติง เวลาที่ทอดกฐินมีดนตรีดนตรีอะไรนะ อย่าไปมีมาเลยท่านสมภารเจ้าวัดจะไปมีมาเลย หมอลำสมัยก่อนไม่มีปัญหาหมอลำสิ่งสมัยนี้ตีกันอีกแล้ว อย่าจัดมหรสพไม่เป็นไรครับแต่เอาเป็นพื้นๆอย่ากระเริกโครมคราม ไม่ดี รักษาวัฒนธรรมประเพณีทุกอย่างเอาไว้ ไม่ใช่มันมีคลึกครื้นโครมคราม เงินมันก็ไม่เคยเข้าวัดแต่มีก็ดีแต่ต้องควบคุมให้อยู่เพราะจะมีตลาดชุมชนเกิดขึ้น อันนี้ไม่ห้ามกันแต่ว่าลองไตร่ตรองกันและเล่นให้ดี เต้นเต้นอะไรในงานกฐินนี่บางทีมัน อนาจใจมันทุเรศนะท่านแล้วอยู่หน้าพระประธานซะด้วยสิ อยู่ข้างๆโบสถ์ซะด้วยสิ ไม่ดี พระเจ้าบอกว่าทอดกฐินครึกโครมคราม เรื่องเลวทรามหน้าบัดสียิงฟันกันป่นปี้คนดีๆเขาติติง ทอดกฐินอย่าชวนกันการพนันเข้าไปสิง ทำบุญกันจริงๆอย่าทำสิ่งอันเลวทราม ทอดกฐินมีสตริงตีฟันยิงกันถึงหาม สนุกสนานกันพองามอย่าตะกรามตะกระกิน อย่าตะกรามตะกระกิน ไปกินก็เข้าไปตะบิตะบันกินจนวัดไม่เหลือเงินนะท่าน อาตมาไม่เอานะ ทอดกฐินคือเจ้าภาพเดียวเขาจะไปบอกใครก็แล้วแต่ วัดวาอารามจะไปบอกใครก็แล้วแต่ไม่รับผิดชอบเงินทุกบาททุกสตางค์ ต้องเข้าวัดไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้และต้องกำหนดว่าทำอะไร จะไปจ่ายการเล่นจะอะไรไม่จ่าย ไม่เอา นี่คือทอดกฐินมิสติงตีฟันยิงกันถึงหาม สนุกกันพองามอย่าตากลามตะกากินขอให้ตั้งใจว่า เรานั้นหนาทอดกฐิน วัดวาไม่ราคินตัวผู้ทอดได้ยอดบุญวัดวาไม่ราคินตัวผู้ทอดได้ยอดบุญ